สวัสดีครับผมตะโมโนโจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุกและหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปรวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆใ,ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับรวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกมผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหางเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับก <S ips: S 1> ็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกมมือถือเกมใหม่นะครับที่สามารถเล่นหางเงินได้นะครับ ก็เป็นเกมนะครับเหลียงซานค่าเจิงสุดนะครับเป็นชื่อภาษาไทยนะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ก็มีแค่1 s เซิร์ฟนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เห็นบอกว่าสามารถซื้อขายกันได้อย่างอิสระนะครับวันนี้พอเห็นแล้วก็เลยรีบเอามาบอกกันนะครับเผื่อมีเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นนะครับก็มาลองสามารถเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครข้างในกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตัวละครนะครับก็มีนะครับสสายอาชีพด้วยกันนะครับไม่สามารถที่จะเลือกเพศได้นะครับโดยสายอาชีพแรกนะครับก็จะเป็นดาบนะครับสายอาชีพดาบสายอาชีพที่2นะครับก็เป็นสายอาชีพธนูนะครับที่เน้นการโจมตีไกลและก็ว่องไวนั่นเองสายอาชีพที่3ก็เป็นสายอาชีพเ,เหมือนกับโล่นะครับเป็นสายอาชีพที่ใช้โล่ ส่วนสายอาชีพที่4นะครับก็เป็นนักเวทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเล็กน่ารักนะครับสําหรับนักเวทนะครับเ,เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูระบบข้างในกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวตลาดซื้อขายเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับซึ่งจากที่เห็นนะครับก็เห็นว่าเกมนี้นะครับเ,เขาบอกว่าสามารถซื้อขายกันได้อย่างอิสระนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่ แลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นหรือว่าใช้ตลาดกลางนะครับก็จะขอหาคนดูก่อนนะครับอันนี้ผมเล่นมาแป๊บหนึ่งนะครับก็ได้เลเวล1 0นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าในส่วนของตลาดที่ผมไปเปิดดูนะครับก็เปิดจากฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันอยู่ไหนเอ่ยนะครับหาฟังก์ชันก่อนนะครับในส่วนของร้านขายของนะครับมันจะเป็นร้านขายของของน่าจะเป็นพวกของในช็อปนะครับ นี่ครับเปิดขึ้นมาเป็นของในช็อปนะครับในส่วนนี้ก็เป็นประเภทที่เราจะต้องเติมนะครับอ่ะอันนี้นะครับตัดออกไปนะครับทีนี้นะครับมันจะมีในส่วนที่ว่านะครับเออสำนักการค้าขายนะครับซึ่งจะปลดล็อกตอนเลเวล50นั่นเองคือผมก็เพิ่งเล่นนะครับก็เลยทําให้ไม่สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าในส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นการขายเงินในเกมได้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็นการขายเพชรนะครับเหมือนกับพวกเกมเ US Les นะครับแล้วก็ Kingdom Blood นะครับที่ที่ขายเพชรกันนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลักษณะของการขายเงินในเกมด้วยไหมนะครับอย่างเช่นเกม Car b a บ Mobile นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าออตอนนี้ระบบของตลาดรู้แล้วนะครับว่าปลดล็อกที่เลเวล50แต่ว่าสำหรับตัวผู้เล่นเนี่ย มันจะสามารถกดแล้วแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนกับเกมโทรำออนไลน์ไหมนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องไปหาคนก่อนนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคนเล่นกันเยอะหรือยังนะครับเพราะว่าเกมก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับอันเจอคนแล้วครับเดี๋ยวขอกดดูก่อนนะครับทําไมแตะที่คนนะครับเดี๋ยวแตะอันนี้พยายามแตะนะครับมันแตะไม่ได้นะครับทําไมแตะไม่ได้เอ่ยเราจะขอเป็นเพื่อนกันยังไงครับถ้าเกิดแตะไม่ได้นะครับวิ่งไปไหนแล้วนะครับ หายครับหายหายเร็วมากนะครับจะเอาใหม่ครับอย่างนี้ต้องกลับไปที่เมืองนะครับเดี๋ยวหาวิธีกลับไปที่เมืองก่อนนะครับผมก็ยังไม่เคยกลับนะเดี๋ยวขอดูก่อนเมืองอยู่ไหนเอ่ยเมืองเมืองเมืองนะครับเออไปยังไงวะเมืองอ่ะตรงนี้ลองดูครับลองดูลองดูงดย้ายนะครับ โออันนี้ย้ายนี่เป็นการวิ่งนะครับอันั้นเทเลพอร์ตครับลองลองเทเลพอร์ตดูนะครับคืออยากดูว่ามันจะสามารถแลกเปลี่ยนระหว่างบุคคลได้ไหมไม่มีบัตรเทเลพอร์ตอีกนะครับอั้นก็วิ่งครับถ้าอยู่ที่เมืองนี่น่าจะมีคนนะครับตรงนี้ไม่ใช่เมืองนะครับนี่ครับใช่คนไหมไม่ใช่นะครับเมืองไปทางไหนนี่ครับคนอยู่นี่ครับนี่นี่นี่เจอแล้วครับกําลังตีตัวอะไรไม่รู้นะครับลองกดนะครับ มีฟังก์ชันอะไรขึ้นมาไหมนะครับไม่มีนะครับหรือว่ามันจะต้องเลเวลเยอะกว่านี้นะครับถึงจะทําการขอเพื่อนหรือว่าอะไรได้นะครับอันนี้ผมก็พยายามกดนะครับก็กดไม่ได้นะครับไม่เห็นฟังก์ชันอะไรขึ้นมานะครับคนนี้ชื่อเทพอักคีนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปในส่วนอื่นแล้วพิมพ์พิมพ์ชื่อหาดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะครับเพราะว่ามันมีระบบปาร์ตี้กันด้วยนะครับ ถ้ามีระบบปาร์ตี้แบบนี้มันก็หน้าที่จะหน้าที่จะชวนกันก็หน้าที่จะขอเป็นเพื่อนได้นะครับลิ้นพันกันขอไปนะคือก็หน้าที่จะขอกันเป็นเพื่อนได้นะครับแต่ว่ามันจะขออย่างไงนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูในโหมดฟังก์ชันนะครับเพื่อนนี่ไงครับเจอแล้วครับฟังก์ชันเพื่อนนะครับเพื่อนนะครับทําความรู้จักนะครับอ๋อนี่นะครับให้เราหาจากตรงนี้หรือเปล่านะครับเมื่อกี้เทพอักคีนะครับ เดี๋ยวลองพิมพ์ชื่อนะครับเทพอักคีนะครับเทพอักคีนะครับกดค้นหานี่ครับเจอแล้วครับสมัครเป็นเพื่อนนะครับอขอไปแล้วนะครับอขออีกครับขอไปเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าหรือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับถึงจะแลกเปลี่ยนกันได้อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวมารอดูว่าจะมีใครรับผมเป็นเพื่อนไหมนะครับอกเกือบตายนะครับเลื่อนเกือบตายปิดออโต้ตรงไหนเนี่ยไม่โจมตี โอ้โหมันมาแบบนี้ไอ้ตัวนี้เดินตามอีกครับวิ่งวิ่งอย่างเดียวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สู้ครับยังไม่สู้บอสด้วยนะตัวเมื่อกี้บอสครับผมล้มมันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับไอ้ตัวนี้นแดงว่ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราล้มมันได้นะเพิ่งเลเวลสิบนะครับโอเคครับทีนี้ดูก่อนว่ามีใครรับผมเป็นเพื่อนหรือยังนะครับไปดูที่เพื่อนครับเพื่อนเพื่อนนะครับ ยังไม่มีใครรับเราสักคนนะครับโอหบางคนเลเวล65แล้วนะครับเก็บเลเวลนี่ขยันเก็บมากนะครับคือถ้าเกิดเป็นเกมที่หาเงินได้นะครับใครที่เก็บเลเวลได้เร็วเนี่ยโอกาสที่จะไปล่าบอสหาของมาขาย,ยมันก็ง่ายมันก็มีโอกาสเยอะกว่าคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันทําได้จริงๆนะครับถ้าขายไอเทมได้ก็ถือว่าจะดีมากนะครับถ้าเก็บเลเวลได้เร็วแต่ทีเนี้ยมันจะติดอยู่ตรงที่ว่า ตลาดซื้อขายนะครับมันจะเป็นการขายเพชรหรือเปล่านะครับแต่ว่าจากที่ดูนะครับจากที่ผมดูเดี๋ยวดูในกระเป๋านะครับในส่วนของกระเป๋านะครับมันจะมีเงินด้วยนะครับที่เป็นเงินเหมือนเงินเงินหยวนนะครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้ครับเป็นสีแดงแดงเหมือนเพชรแดงหรือเปล่านะครับนี่ครับไอตัวนี้นะครับแดงแดงนี่ครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเขียวเขียวนะครับนี่ครับก็เลยไม่แน่ใจว่าในตลาดเนี่ยจะใช้อะไรในการซื้อนะครับ เราเขาเรียกคริสตัลเขียวนะครับนี่ครับตัวนี้คือคริสตัลเขียวแต่ว่าถ้าดูจากแนวโน้มลักษณะแบบนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่ใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเหมือนกับเกมโรฮานหรือเปล่านะครับที่บอกว่ามีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันแบบอิสระนะครับแต่ว่า,อาพอพอไปซื้อขายจริงๆนะครับก็ต้องใช้ตลาดกลางในการซื้อขายนะครับแต่มันก็จะยังดีนะครับตรงที่ มันยังสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะว่าเราก็เอาไอเทมไปวางในตลาดแล้วก็ให้คนดึงนั่นเองนะครับแต่ว่าจะต้องใช้การแลกเปลี่ยนแบบที่เรียกว่าการดึงขยะนั่นเองครับอันนี้คือสมมติฐานนะครับเพราะว่าผมก็ยังเลเวลไม่ถึง50ซึ่งเปิดฟังก์ชันของตลาดไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครนะครับเลเวล50แล้วนะครับแล้วเปิดฟังก์ชันของตลาดได้เนี่ยมาบอกผมด้วยนะครับว่ามันแลกเปลี่ยนกันโดยใช้ เงินในเกมนะครับหรือว่าใช้คริสตัลนะครับเพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะครับซึ่งในระบบของเกมนี้นะครับในส่วนของกล้องนะครับก็ซูมได้3ระยะนะครับแล้วก็หมุนได้360องศานะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่มีมุมมองที่กว้างนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับออกมาก็ถือว่าทําออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับสําหรับในส่วนของกราฟิกต่างๆนะครับ ก็เป็นเกมลักษณะของการเดินเควสนะครับแล้วก็น่าจะฟาร์มจุดหาของนะครับฟาร์มมอนสเตอร์หาของล่าบอสแล้วก็ PVP นะครับแต่ไอส่วนปาร์ตี้นี่สิครับคือผมก็สงสัยนะครับว่าเออถ้าเกิดเรากดที่ตัวผู้เล่นไม่ได้นะครับแล้วเราต้องเป็นเพื่อนเท่านั้นเหรอครับหรือว่าจะต้องการจับคู่เดี๋ยวผมจะลองนะครับการจับคู่ปาร์ตี้นะครับอันนี้คือกดขอไปกดนะครับอันนี้คือรอนะครับ ทีนี้นะครับผมคิดว่าการปาร์ตี้น่าจะนะครับน่าจะเป็นการสุ่มปาร์ตี้หรือเปล่านะครับแบบว่าไม่สามารถที่จะกดเอ่อกดแล้วขอปาร์ตี้คือกดตัวละครแล้วขอปาร์ตี้ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นการสุ่มหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะในส่วนของที่ว่าถ้าเขาเป็นเพื่อนเราเนี่ยเราสามารถเอ่อปาร์ตี้กับเขาได้่ะอมีคนมีคนมาแล้วครับนี่ครับเพื่อนครับเพื่อนครับอ๋อนี่ครับ ถ้าเป็นเพื่อนกันนะครับสามารถเข้าได้นะครับสมัครปาร์ตี้ดูครับสมัครปาร์ตี้นะครับอยู่ไหมยืนยันครับยืนยันเข้าหรือยังเอ่ยกดออกนะครับกดออกอยู่ไหนนะครับไม่ยังไม่ได้เหรอนึกว่าได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันปิดออโต้ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเห็นแล้วนะครับปิดออโต้แล้วครับผมจะลองวิ่งหาคนอีกสักรอบนะครับ เปลี่ยนมุมมองให้มันไกลสุดนะครับอันนี้คือหยุดแล้วนะไม่ต้องยิงแล้วหาคนอย่างเดียวครับตอนนี้อ่ะนี่ไงเจออีกคนนึงแล้วครับเดี๋ยวขอลองดูหน่อยมันจะกดที่ตัวคนไม่ได้เลยเรื่องไงนะครับเดี๋ยวขอกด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 รวัวๆมันจะวิ่งไปไหนเนี่ยหยุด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 จับคู่ไม่เอาอ้าวหายหมดนะครับสงสัยมันจะวิ่งมันจะวิ่งไปยิงทําไมเนี่ยผมกดปิดออตโต้นะครับ ไม่ไม่เอานะครับไม่ยิงไม่ยิงครับเราจะหาคนนะครับหาคนอย่างเดียวนะครับเมื่อกี้เห็นวิ่งไปทางนี้นะครับอยู่ไหนเอ่ยนะครับสุสานสงบนะครับมันจะมีคนไหมเนี่ยขอดูเมืองนะครับเดี๋ยวขอดูเมืองนิดนึงนะครับกดทวีปอ๋อนี่ไงครับเจอแล้วครับ ามาที่ตรงตรงนี้นะครับตรงนี้น่าจะเป็นเมืองหรือเปล่านะครับโอ้โหเลเวลเลเวลเสริม100นะครับตรงไหนว่านะครับมันคือตรงไหนนะครับสําหรับเมืองนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะมีเมืองให้ไหมนะครับลองลองดูซินะครับไม่ไปอีกนะครับ เพื่อนก็รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วเกินนะครับหาหาไม่ทันนะครับเห็นมาแวบวบนะครับแล้วก็หายนะครับอาอตรงตรงกลางคืออะไรครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับสําหรับตรงกลางเกมนี้ใครอยากเล่นก็มาได้นะครับถือว่ากว้างนะครับแผนที่ค่อนข้างโอเคนะครับตรงนี้คืออะไรเอ่ยนะครับนี่ครับหมู่บ้านครับเจอแล้วครับเออหมู่บ้านนะครับไปยังไงครับหรือว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว หมู่บ้านที่ถูกทิ้งนะครับเป็นสถานที่ปัจจุบันนะครับนี่วารครับวาร์วารนี่มาแล้วครับเจอเพื่อนๆหลายคนครับนี่ครับแตะดูสิครับโอ้โหมันแตะไม่ได้จริงๆครับแสดงว่ามันขอเป็นเพื่อนจากการแตะที่ตัวผู้เล่นนะครับแล้วขอเป็นเพื่อนไม่ได้เพราะว่าแตะยังไงฟังก์ชันก็ไม่ขึ้นนะครับน่าเสียว่าการขอเป็นเพื่อนจะต้องขอจากนะครับ ขอจากในส่วนของเพื่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วก็สุ่มหาก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าจะกดที่ตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ได้นั่นแสดงว่าถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับนั่นแสดงว่าการซื้อขายเนี่ยต้องใช้ตลาดกลางในการซื้อขายแน่นอนนะครับไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนระหว่างผู้เล่นได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเป็นเกมแนว RPG ที่ค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าอยากจะลองเล่นเกมใหม่ก็มาลองเกมนี้ดูได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมเลเวลถึง50แล้วยังไงนะครับผมจะมาอัปเดตหรือว่าสรุปการซื้อขายข,ายของเกมนี้ให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้กอ็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ